สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันนะคะในเรื่องของพัฒนาการสิทธิมนุษยชนนะคะ แล้วก็ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนค่ะ เรื่องของสิทธิมนุษยชน หรือว่าไอเดียในเรื่องของสิทธิของมนุษย์เนี่ยนะคะ เกิดขึ้นมานานมากแล้วนะคะ แต่ว่า concept ในเรื่องของสิทธิมนุษยชน หรือคำว่าสิทธิมนุษยชนเนี่ยค่ะมีการพูดถึงกันจริงๆจังๆในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงนั้นเนี่ยมีสงครามเกิดขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วโลก มีการสู้รบนะคะ มีการ เสียชีวิตของผู้คนจำนวนมากในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วโลกนะคะ นานาชาติค่ะก็จึงมารวมตัวกันพูดคุยกันนะคะ แล้วก็มารวมตัวกันค่ะ เกิดให้เป็นองค์การสหประชาชาติเกิดขึ้นหรือว่า ยู เอ็น นะคะ United Nations อย่างที่ทุกคนรู้จักในปัจจุบันนะคะ เมื่อปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ค่ะ วัตถุประสงค์ของการตั้ง ยู เอ็น นะคะ ก็เพื่อที่จะรวมตัวกันเพื่อความมั่นคงนะคะ เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็เพื่อการความแข็งแกร่งทางสังคมนะคะ รวมถึงด้านวัฒนธรรมด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้ค่ะ ก็เป็นที่มาของการที่มีการเริ่มมีการพูดคุยกันค่ะ เรื่องของไอเดียเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะ เอกสารสำคัญฉบับแรกของโลกนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนค่ะ ชื่อว่าปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะคะ หรือว่า Universal Declaration of Human Rights นะคะ หรือว่า ยู ดี เอช อาร์ นะคะ ซึ่งเป็นเอกสารที่แสดงเจตจำนงร่วมกันของประเทศสมาชิกสหประชาชาตินะคะ ในเรื่องของประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ เอกสารฉบับนี้ค่ะได้รับการรับรองเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ซึ่งทำให้วันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปีค่ะ ถือว่าเป็นวันสิทธิมนุษยชนสากลด้วยค่ะ ปฏิญญาสากลค่ะ ก็ได้รับรองหลักการพื้นฐานด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ เอาไว้ทั้งหมด ห้า ประเด็นนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ก็ได้มีการพูดถึงสิทธิต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะ grouping นะคะ ให้ทุกท่านได้เข้าใจง่ายๆขึ้นนะคะ หลักการพื้นฐานด้านสิทธิมนุษยชนที่ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะคะ ได้ให้การรับรองไว้ ห้า ประเด็นนะคะ ประกอบด้วยนะคะ ประเด็นแรกค่ะ หลักของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ค่ะ ด้วยการที่ว่าความเชื่อนะคะ ที่ว่าทุกคนนะคะ เกิดมามนุษย์ทุกคนเกิดมามีศักดิ์ศรีนะคะ เท่าเทียมกัน ทุกคนมีศักดิ์ศรีในตัวเองที่เท่าเทียมกันค่ะ ประการที่สองค่ะ ก็คือเรื่องของหลักการไม่เลือกปฏิบัตินะคะ เราทุกคนต้องได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมกันนะคะ ไม่ถูกเลือกปฏิบัตินะคะ แม้ว่าเราจะมีความแตกต่างนะคะ ทางด้านเชื้อชาติ สีผิว เผ่าพันธุ์นะคะ ศาสนา สถานะอื่นใดนะคะ หรือแม้จะมีความเห็นต่างกันอย่างไร เราทุกคนต้องได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การปฏิบัติที่แตกต่างกันสำหรับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสหรือกลุ่มเปราะบางเนี่ยสามารถทำได้นะคะ เพื่อให้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยมีสิทธิทัดเทียมกับบุคคลอื่นๆในสังคมค่ะ ประการที่สามค่ะ ความเป็นสากลค่ะ สิทธิมนุษยชนค่ะ เรามองว่าสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องที่มีความเป็นสากล ไม่ว่าคุณจะเป็นคนจากประเทศใดก็ตาม ทุกคนมีสิทธิมนุษยชนเหมือนกันค่ะ ประการที่สี่ค่ะ การแบ่งแยกไม่ได้ค่ะ ทุกท่านสงสัยไหมคะ การแบ่งแยกไม่ได้คืออะไร สิทธิมนุษยชนค่ะ เราถือว่าสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องที่ไม่สามารถแบ่งแยกได้ค่ะ ว่าสิทธิใดสำคัญกว่าสิทธิใด สิทธิทุกสิทธิมีความสำคัญเท่าเทียมกัน อันนี้เป็นหลักการพื้นฐานของเรื่องสิทธิมนุษยชนค่ะ ประการสุดท้ายค่ะ ก็คือเรื่องของความเชื่อมโยงกันนะคะ หมายถึงอะไรคะ ก็หมายถึงว่าสิทธิทุกสิทธินะคะ เป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกันนะคะ เมื่อสิทธิหนึ่งได้รับผลกระทบค่ะ ย่อมกระทบส่งผลกระทบต่อสิทธิอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ อย่างเช่นสถานการณ์โควิดเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าเมื่อเราได้รับผลกระทบด้านสิทธิทางสุขภาพ ด้านแรงงาน ด้านเศรษฐกิจอะไรทุกอย่างก็ได้รับผลกระทบทั้งสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้รับผลกระทบไปหมด อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของความเชื่อมโยงกันในเรื่องของสิทธิมนุษยชนค่ะ นอกจากปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะคะ จะได้พูดถึงหลักการพื้นฐานของสิทธิมนุษยชนทั้ง ห้า ประการที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ยังพูดถึงเรื่องของสิทธิต่างๆอีกนะคะ ซึ่งขออนุญาต grouping นะคะ เพื่อให้เพื่อให้ทุกคนนะคะได้เข้าใจง่ายนะคะ เป็น ห้า ประเภทนะคะ ประเภทแรกค่ะ ได้แก่สิทธิพลเมืองค่ะ ซึ่งในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะคะ ก็ได้พูดถึงสิทธิพลเมืองในหลายๆประเภทนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของสิทธิในชีวิตร่างกายนะคะ สิทธิที่เราจะไม่ถูกทรมานนะคะ สิทธิที่เราจะไม่ถูกนำไปเป็นแรงงานบังคับ หรือนำไปเป็นทาสนะคะ สิทธิที่เราจะเดินทางไปไหนมาไหนได้นะคะ สิทธิที่เราจะมีสัญชาติค่ะ และสิทธิที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะ รวมถึงสิทธิในความเชื่อทางศาสนาต่างๆนะคะ เราทุกคนเนี่ยก็จะได้รับรองสิทธิพลเมืองเนี่ยซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานให้กับพวกเราทุกคนค่ะค่ะ ประเภทที่สองนะคะ ได้แก่สิทธิทางการเมืองค่ะ ซึ่งในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะคะ ก็รับรองสิทธิทางการเมืองในหลายๆประการนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของเสรีภาพในการแสดงออกนะคะ แล้วก็การรวมกลุ่มชุมนุมอย่างสันตินะคะ เสรีภาพในการที่เราจะลงสมัครรับเลือกตั้งนะคะ แล้วก็สิทธิการเลือกตั้งเป็นต้นค่ะ ประการที่สามนะคะ สิทธิทางเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งในปฏิญญาสากลค่ะ ก็ได้รับรองสิทธิทางเศรษฐกิจนะคะ ไว้ในหลายๆประเด็นเช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของสิทธิที่เราจะทำงานนะคะ การได้รับค่าแรงค่าจ้างที่เป็นธรรมนะคะ สิทธิที่เราจะมีวันหยุดพักผ่อนวันลานะคะ การทำมาหาเลี้ยงชีพของเราต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นค่ะ อ่ะ ประเภทที่สี่นะคะ ก็ได้แก่สิทธิทางสังคมนะคะ ซึ่งก็ครอบคลุมในหลายๆประเด็นนะคะ ซึ่งปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนค่ะ ก็รับรองในเรื่องของมาตรฐานความเป็นอยู่ แล้วก็การมีชีวิตที่ดีนะคะ ได้แก่เรื่องของด้านของสิทธิในด้านของการรักษาพยาบาล สุขภาพนะคะ การศึกษานะคะ การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติต่างๆค่ะ และสุดท้ายนะคะ สิทธิทางวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่รับรองนะคะ ความเป็นอัตลักษณ์นะคะ เรามีสิทธิที่จะกำหนดอัตลักษณ์ของตนเองนะคะ รวมถึงมีสิทธิที่จะประกอบศาสนกิจ หรือว่าประกอบประเพณีอะไรตามวัฒนธรรมวิถีของเราเองค่ะ สิทธิที่เราได้ grouping ให้ทุกท่านได้เรียนรู้ตะกี้นะคะ ก็เป็นสิทธิที่เราดึงมาจากสิ่งที่ปรากฏอยู่ในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมีทั้งหมด สามสิบ ข้อนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ภายหลังจากที่เรามีปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนมาสักระยะหนึ่งนะคะ ในเวทีระหว่างประเทศค่ะ ก็มีความพยายามในการทำให้สิทธิต่างๆเหล่านี้นะคะ ยกระดับขึ้นมาเป็นกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ ปัจจุบันค่ะ กฎหมายระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ มีทั้งหมด เก้า ฉบับนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันในคลิปถัดไปนะคะ แต่ขออนุญาตนำเรียนตรงนี้ว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะ เป็นภาคีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ฉบับนะคะ จาก เก้า ฉบับนะคะ ทั้งด้านของพลเมืองการเมืองนะคะ ด้านของเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมนะคะ ในการคุ้มครองในด้านของเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะคะ เรื่องของเด็กนะคะ เรื่องของสตรี เรื่องของคนพิการนะคะ และเรื่องของการต่อต้านการทรมานนะคะ รายละเอียดสาระสำคัญของแต่ละฉบับนะคะ สามารถไปดูได้นะคะ จากในคลิปถัดไปเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านสนุกสนานกับการเรียนรู้เรื่องสิทธิมนุษยชนค่ะ